Hi everyone วันนี้มาพบกับ Teacher พลอยอีกแล้วนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันนั้น ตามกันมาเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ Teacher พลอยก็จะพาทุกคนมาเรียนรู้เรื่อง uncountable noun หรือว่าคำนามนับไม่ได้นั่นเองนะคะ ตาม Teacher มากันเลย คำนามนับไม่ได้นะคะ จะเป็นคำนามที่เราเนี่ยสามารถพบเจอได้บ่อยมากนะคะ ในชีวิตประจำวันเลย เช่น น้ำ นม ข้าว น้ำตาล ซึ่งมันจะเป็นของที่มีปริมาณมากๆ หรือเป็นวัตถุที่มีขนาดเล็กมากๆนะคะ จนเราเนี่ยไม่สามารถนับมันได้ และมันเนี่ยมีลักษณะที่มีรูปร่างไม่แน่นอนนะคะ เช่น ของเหลว ผง ก๊าซ เป็นต้นค่ะ มันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จึงไม่สามารถบอกปริมาณมันได้ ก็เลยทำให้นับไม่ได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ Meat และ money ค่ะ ทั้งเนื้อแล้วก็เงินนะคะ เป็นคำนามนับไม่ได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดเพื่อทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ Question 1 A chicken ลูกไก่หนึ่งตัว or chicken เนื้อไก่ ข้อใดเป็น uncountable noun คะ ถูกต้องค่ะ uncountable noun ก็คือ chicken เนื้อไก่นั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นเนื้อไก่ก็เลย มันก็มีลักษณะที่แบบว่าไม่มีรูปร่างที่ชัดเจนใช่ไหมคะ ดังนั้นจึงเป็น uncountable noun นั่นเองค่ะ Next, an ox or beef วัวหนึ่งตัวนะคะ หรือเนื้อวัวค่ะ ข้อใดเป็น uncountable noun เอ่ย ถูกต้องค่ะ uncountable noun สำหรับข้อนี้นะคะ ก็คือ beef เนื้อวัวนั่นเองค่ะ คำตอบก็เหมือนกับข้อแรกเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อแล้วก็มีลักษณะที่มีรูปร่างไม่แน่นอนนั่นเองค่ะ จึงทำให้ข้อนี้เป็นคำนามนับไม่ได้นั่นเอง Next, a pig หมูหนึ่งตัว or pork เนื้อหมู ข้อใดเป็น uncountable noun คะ ถูกต้องค่ะ uncountable noun ของข้อนี้นะคะ ก็คือ pork เนื้อหมูนั่นเองค่ะ เพราะมันมีลักษณะที่ไม่แน่นอนใช่ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะเด็กๆ คุณครูขอฝากไว้สักนิดนึงด้วยนะคะว่าถ้าเราต้องการนับคำนามที่นับไม่ได้เนี่ย ให้มันสามารถนับได้ เราจะทำได้โดยการระบุภาชนะที่รองรับแล้วนำมาชั่งตวงหรือวัด ตัวอย่างนะคะ ระหว่าง water and a glass of water water เฉยๆก็คือแปลว่าน้ำใช่ไหมคะ ส่วน a glass of water เนี่ยเขาใส่กลุ่มคำที่บอกปริมาณเข้ามานะคะ เพื่อที่จะให้เราสามารถนับได้นะคะ แต่ถ้าเป็น water เฉยๆเนี่ยไม่ได้บอกปริมาณ ก็คือเป็นคำนามนับไม่ได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบฝึกหัดเพื่อเพิ่มความเข้าใจกันนะคะ ระหว่าง milk or a glass of milk นม หรือว่านมหนึ่งแก้ว ข้อใดเป็นคำนามนับไม่ได้เอ่ย ถูกต้องค่ะ milk นม เป็นคำนามนับไม่ได้นั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ระหว่าง meat เนื้อ or a kilo of meat เนื้อ 1 กิโล ข้อใดเป็น uncountable noun ค่ะ สังเกตง่ายๆเลยนะ คำที่ไม่ได้บ่งบอกปริมาณนั่นแหละ คือคำนามนับไม่ได้ค่ะ คืออะไรนะ เดี๋ยวมาดูคำตอบกันเลย meat นั่นเองค่ะ เนื้อนะคะ ไม่ได้บอกปริมาณ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือคำนามนับไม่ได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ระหว่าง toothpaste ยาสีฟัน or a tube of toothpaste ยาสีฟัน 1 หลอด ข้อใดเป็น uncountable noun เอ่ย ถูกต้องค่ะ uncountable noun สำหรับข้อนี้นะคะ ก็คือ toothpaste ยาสีฟันค่ะ เพราะว่าแค่ยาสีฟันเฉยๆ ไม่ได้บอกปริมาณนั่นเอง Next ระหว่าง a glass of juice น้ำผลไม้ 1 แก้ว or orange juice น้ำส้ม ข้อใดเป็น uncountable noun เอ่ย ถูกต้องค่ะ uncountable noun สำหรับข้อนี้ก็คือ orange juice น้ำส้มนั่นเอง ไม่ได้บอกปริมาณนะคะ ต่อมานะคะ ระหว่าง sugar น้ำตาล or a bag of sugar น้ำตาล 1 ถุง ข้อใดเป็น uncountable noun เอ่ย ถูกต้องค่ะ uncountable noun ก็คือ sugar นั่นเอง เพราะว่าไม่ได้ระบุปริมาณนะคะ ต่อไปค่ะ ระหว่าง Coke or a bottle of Coke น้ำโค้กหรือว่าน้ำโค้ก1ขวดคะ ข้อใดที่เป็น uncountable noun เอ่ย ใช่แล้ว คำตอบก็คือ Coke น้ำโค้กนะคะ ที่ไม่ได้บอกปริมาณว่ามีกี่ขวดกี่แก้วนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ระหว่าง a bowl of cereal or cereal ช้อยแรกนะคะก็คือ cereal 1 ถ้วยและ cereal ข้อใดเป็น uncountable noun คำนามนับไม่ได้เอ่ย เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันเลยค่ะ ถูกแล้วค่ะ คำตอบของข้อนี้ก็คือ cereal นะคะ เพราะว่าไม่ได้บ่งบอกถึงปริมาณ ก็เลยเป็นคำนามนับไม่ได้นั่นเองค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามกันมานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Teacher พลอยด้วยนะ บ๊ายบาย